เขาบอกว่าไม่ให้วางรองเท้าไว้หน้าห้องใช่ปะแล้วหนูอ่ะก็ไม่วางเว้ยแต่ตอนเนี้ยหนูก็เห็นว่าห้องพี่แก้วหรือห้องพี่หนึ่งไม่รู้ก็มีคู่หนึ่งวางไว้ซึ่งตอนแรกเขาบอกไม่ให้วางเลยแต่ตอนเนี้ยก็คือวางกันไว้ทั้งแถบอะทั้งแถบทั้งชั้นอะทุกคนดูเมื่อคืน พ่อหนูอะเปิดประตูมาเว้ยมันก็แบบเงี้ยตึ้งลงมาตรงนี้เดี๋ยวเขามาซ่อมอีกประมาณสองปีค่ะ
ห้าเดือนห้าเดือน
สองปีแล้วเดี๋ยวเขามาซ่อมจริงๆอุปกรณ์ที่หอเราแข็งแรงทุกอย่างนะ
จริงไม่จะรอหัวกระแทก
ไม่เออ
ไม้หลุด
โอ้
さよなら黒ท้องทะเลสีครามริบระยับตา แดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
เพื่อนปิดไฟข้างหลังพี่มันสะท้อนมันย้อนแสงอะมันมีมันเหมือนแบบฟิลเตอร์อยู่ เจ๊ดู มันเหมือนฟิลเตอร์อยู่ในกล้องฉันเลยอะ
บอกปะ
เอ้ยเอ้ยดีเลยอันเนี้ยอันนี้อันนี้ดีเลย
จริงเหรอ สวยเลยเหรอ
ผมม่วงเลยอะ
เฮ้ยมันสวยนะ
ทีหลังเราก็ไลฟ์แบบนี้นะ
ไอ้ไลฟ์ได้คนเดียวเดี๋ยวคนข้างหลังไม่รอด
ใช่
โกง
เอ้า ก็ไลฟ์คนเดียวอยู่แล้วแล้วหรือเปล่าคะตอนแรก
ทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่คบเพื่อนแล้ว
ไม่ครบแบบเอ้ย
เอาแล้วเขาจะทำอย่างอื่นได้ไงอ่ะ
ทำได้
โอ๊ยมองไม่เห็น
เออเออเปิดไฟเปิดเลยก็ได้ ฮูปอยู่ห้องหรือเปล่าอยู่กับพีคไหมพี่ไปคุยกับพีคไลฟ์เสร็จพี่จะไปหาพีคเอออยู่กับพีคห้องพีคห้องพีคคือห้องไหนห้องข้างๆพี่คือห้องใครพี่ยังไม่รู้เลยทุกวันเนี่ยเพราะว่าเธออยู่กันสี่คนห้องตรงข้ามพี่น้ำหนึ่งอ๋อ ห้องไหนวะ ห้องริมสุดใช่ไหมหรือห้องก่อนริมสุดเอ๊ะหรือมันมีห้องนี้แล้วก็ห้องริมสุดเลยวะมีห้องนี้ห้องไหนอะห้องริมสุดหรือว่าห้องก่อนริมสุดชั้นห้าขึ้นไปเลยหนูก็อยู่ชั้นห้าเนี่ยพี่ให้หนูขึ้นไปไหนอะอืมหนูก็ว่าถ้ามีนั่งดูอยู่มีมันนั่งขำเอาจริงๆริมสุดที่มีรองเท้าแตะม่วงอยู่โอเคได้ ทุกคนเล่าให้ฟังเรื่องรองเท้าว่าเขาบอกว่าไม่ให้วางรองเท้าไว้หน้าห้องใช่ปะแล้วหนูอะก็ไม่วางเว้ยแล้วหนูก็เห็นโฮแบบวางไว้เป็นคอลเลกชันเลยหนูก็เลยวางบ้าง แล้วหนูก็ว่าหนูว่าพวกเราน่าจะโดนด่าอีกทีตอนที่เขาแบบมีช่างมาทำความสะอาดเออมามาซ่อมซ่อมนู่นซ่อมนี่ว่านั่นแหละเราจะโดนด่ากันแต่ตอนเนี้ยหนูก็เห็นว่าห้องพี่แก้วหรือห้องพี่หนึ่งไม่รู้ก็มีคู่หนึ่งวางไว้ซึ่งตอนแรกเขาบอกไม่ให้วางเลยแต่ตอนเนี้ยก็คือวางกันไว้ทั้งแบบทั้งแถบอะทั้งแถบทั้งชั้นอะชั้นสี่นี่เยอะมากบอกเลยชั้นสี่เธอนอนหอจริงปะเนี่ยก็นอนแต่เราก็แบบไม่ได้ไปห้องใครเยอะเข้าใจปะคือเราก็รู้เอาจริงห้องที่รู้นะว่าเป็นห้องใครมีชั้นสี่มีห้องเดียวคือห้องละตาที่รู้ว่าเป็นห้องละตาแล้วก็ห้อง พี อาร์ ใช่ไหมชั้นห้ารู้แค่ห้องพี่เชอร์ห้องพี่มินชั้นห้ารู้หมดเลยห้องรุ่นหนึ่งแต่รุ่นสามอะรู้ห้องเดียวคือห้องฮูปชั้นหกเนี่ยรู้ห้องพี่เป้กับห้องตรงข้ามพี่เป้ซึ่งเป็นห้องใครก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นห้องแก๊งฮูปแน่ๆถ้าจะไม่ผิดเนี่ยรู้แค่นี้เว้ยทุกคนยังเป็นเวรตรวจห้องเออเดี๋ยวนี้มันไม่มีตรวจห้องแล้วนี่หว่าใช่ไหม จี้ เพราะปกติเฮ้ยหนูเป็นแบบเป็นเออเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ลาออกซะไปลาออกซะ
เฮ้ยเกินไปเปล่านายดูถูก skill การเป็นสารวัตรนักเรียนของเราเหรอ
เพราะเราทำผิดทุกข้อ
ใช่เพราะว่า
เราเป็นเพื่ออะไรเพื่อที่เราได้รู้ล่วงหน้าจะได้เก็บทัน
ใช่ ใช่เพราะถ้าเป็นสารวัตรนักเรียนเนี่ยเราจะได้รู้ว่าสิ่งไหนไม่ควรทำเราก็จะรีบเก็บก่อน
เพราะเราเป็นคนตัว
เพราะเป็นคนตรวจ
แล้วเราก็เดินมาอ้าวสะอาดดีนี่
อ้าวอุ้ยห้องเราสะอาดแน่นอนเป็นสารวัตรนักเรียนอ๋อเปล่ารู้กฎหมดแล้วจ้า รู้หมดแล้วจ้า
ล่าสุดอะ ล่าสุดเกือบหัวแตกแล้วเดินเข้าห้องอะ
ทุกคนไปเดี๋ยวให้ดู
อุ้ยเธอ
ไม่ได้เหรอโอเคเออไม่ดูก็ได้
เอาอธิบายดีกว่า
อธิบายก็คือประตูมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
สเกิร์ต
skirt ยืนประตูแล้วหนูก็ปิดหนูก็เปิดประตูคือมันอะก็แบบชะโงกออกมา <laughs> คือมันอะโผล่ออกมาแล้วเว้ยคือมันแบบแตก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 ออกมา
ไม่ไม่เขาเรียกว่าน้องอ่ะเงิบเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว
เออน้องแบบเงือบเป็นเวลาหลายเดือนแล้วแบบเวลาเราเปิดประตูเราปิดประตูเราต้องกระแทกให้มันเข้าล็อกเข้าเข้าที่หน่อยใช่ไหมแล้ววันเนี้ยคือมันไม่ไหวแล้วจริงๆหนูเปิดประตูออกไปปุ๊บ
เงิบ
skirt ก็แบบเงี้ยตึง
เขาเข้าใจปะวะ
เข้าใจปะทุกคนหนูไปถ่ายดูแหละ เราขนาดนี้แล้วก็ถ่ายเถอะ มันคือตรงนี้ทุกคน
มันยาวมากเดี๋ยวแฟนคลับตกใจ
ทุกคนดูมันคือ
เธอมันเสียใจอยู่แบบเดือ
นี่ค่ะมันคือสิ่งนี้ค่ะทุกคน มันคือสิ่งนี้ คือพอหนู
ไม่เออเธออย่าไปพิงนะเดี๋ยวกำแพงมันร่วงลงมา
พอหนูอะเปิดประตูมาเว้ยมันก็แบบเงี้ยตึ้งลงมาตรงนี้แล้วหนูก็เลยเลื่อนมาเงี้ยตึ้งให้มันมาอยู่ตรงนี้ใช่แล้วมันก็ เป็นแบบนี้ทุกคน yes ก็เดี๋ยวรอเขามาซ่อมค่ะ มันผิดที่เราหรือว่าผิดที่ผิดที่ฉันปิดประตูแรงเหรอวะไม่นะห้องอื่นก็ไม่เป็นนะ
เดี๋ยวเขามาซ่อมอีกสี่เดือน
เดี๋ยวเขามาซ่อมอีกประมาณสองปีค่ะ
ห้าเดือนห้าเดือน
สองปีแล้วเดี๋ยวเขามาซ่อม
ไม่ไม่ยี่สิบ
ยี่สิบอ่ะไม่อยู่แล้วค่ะไม่อยู่ บี เอ็น เค แล้ว
ซ่อมให้รุ่นต่อไป
ก็ฝากซ่อมให้น้องๆรุ่นหกรุ่นแปดรุ่นสิบ
ไม่ไม่รุ่นรุ่นที่ร้อย
รุ่นโอ้ สาธุทำไมมันดูพังง่ายไม่นะจริงๆอุปกรณ์ที่หอเราแข็งแรงทุกอย่างนะ
จริงไม่ใช่รอหัวกระแทก
ไม่เออ
ไม้หลุด
<laughs> ยังไม่ได้ชมเลยเอาละ
กำลังวิ่ง
เอาเดี๋ยวมาวิ่ง
ห้องเราบอกอะไรอย่างเงี้ยมาเลยไปจับกันวิ่งวิ่งวิ่ง
โถเรียก skirt จี้มันเรียก skirt หนูก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
มันไม่ได้เรียกว่าสเกิร์ตแต่ว่าแบบมันตลกด
อ๋อให้จี้ออกไลฟ์ด้วยเปล่าจี้ไม่ออกค่ะอ่ะให้เห็นปะล่ะ
ี ก็นี่ไงทำไมอย่างนี้แหละ
เออวันนี้เขาแต่งหน้าเขาแบบลุคเขาเป็นพร้อมที่จะออกกล้องอะเขา
ไม่ปกติฉันจะเป็นเต้าหู้อยู่ข้างหลังอะ
นี่ไง เออเฮ้ยเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงปะผ้าปูที่นอนทุกคนวันนี้
ไม่หลังจากที่ผ้าปูเตียงมันไม่เข้าไซส์มาเป็นเวลาเนิ่นนานวันนี้ค่ะมันเข้าที่แล้วไม่ต้องขัดใจกันนะ
ไม่คิดว่ามันจะมีวันนี้ทุกคนวันที่มันไม่ปริ้นออกมา
ปกติ ปกติอะปกติตื่นเช้ามาผ้าผ้าปูที่นอนพันอยู่แบบรอบตัวหนูอะ
จริงคือแบบผ้าปูที่นอนเป็นผ้าห่มอีกชั้นหนึ่งของมันอะจริงดีใจด้วยเออเอาดีใจกับเธอนะเจ๊ เธอโชว์ซิว่าเธอมีอะไรใหม่อีกอย่างหนึ่ง
อะไร
นางมีผ้าห่มแล้วทุกคน
ไม่ใช่
นางมีผ้าห่มสองชั้น
ไม่เธอทำอย่างเงี้ยเธอทำอย่างเงี้ย คือตอนแรกจะเอาผ้านวมมามันใหญ่มันหนัก
ส่งมาดิ
ก็เลยเอามาสองผืนไม่มันห่อตัวอยู่
โอ้ สีฟ้า
นี่ไง
นี่ หลากหลายสีสันเหมือนเดิม
ไม่ใช่ก็มันไม่เข้าโทนกับที่บ้านก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
อ๋อ โอเค
เพราะว่าที่บ้านใช้สีสายรุ้ง
โอเคเลยคือหลังจากนี้เรากลับมาหอเมื่อไหร่ก็คือเราจะมีผ้าเราจะไม่ไปอยู่เตียงนั้นแล้วนะเราจะมีผ้าของตัวเอง
อะไรฉันก็ไม่ได้ใช้แล้ว
แหม
เธอ
เราที่แล้วเราแล้วฉันฉันกลับ
เธอ เธอขี้โกงอ่ะฉันบอกยืมเลยเธอบอกไม่ได้
ฉันไม่ได้ขี้งก
เธอไม่ให้ยืม
คือฉันแค่หลอกเล่นแต่แล้วตอนที่แบบมาถึงเธอก็เอาไปยืมแล้วปะ
ไม่ใช่ฉันโยน
มันอยู่บนเตียงมันแล้วอะ
ฉันโยนคืนทัน
ไม่โยนคืนอะไรฉันได้เห็นสีฟ้าฉันไปอยู่บนเตียงสีชมพูเลยเลย
เอ้าก็มันกระโดดมาเอง
กันอืม มีค่ะบ้าผมมีค่ะมั้ง
นั่นแหละก็เลย
บาดาบาดาบารีอย่างเงี้ย
ก็เราเมื่อคืนอะเราเมื่อคืนใช่ปะผ้าปูเตียงยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ปะแล้วฉันแบบรำคาญมากอะคือคือฉันผ้าห่มหนึ่งอันใช่ไหมแล้วก็ต้องมีอีกอันหนึ่งแล้วไหนผ้าปูเตียงมันจะพันตัวฉันก็เลยตัดสินใจนอนไปเลยทำเป็นไม่เห็นทุกอย่างเลย
อืม
พันกันอยู่สามอย่าง
โอเคเลยถึงว่าไปเมื่อเช้ามันเปลี่ยนผ้าปูหันไปอุ้ยเออไม่ได้ทักเลยเมื่อเช้าเห็นเปลี่ยนว้าว
สามยี่สาม
ทุกคนอยากดูหนูถอดขนตาปะไม่ถอดดีกว่า
เอาอะไรอ่ะไม่พูดเรื่องขึ้นคำอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะน้องมีปัญหา
จะต่อยกันปะล่ะ
ก็มาดิเก่งใช่เหรอ
ก็มาดิ ก็เดินมาดิ
เก่ง อย่าท้านะแผ่นกล้องไปก่อน
ตัวแค่นั้นสู้เลย เฮ้ยอ๋อติดกางเกง
โอ้ย
อยู่นี่ฝั่งนี้
โอ้
เฮ้ย ไอ้
ไม่เอาหรอกเดี๋ยว
ช่วยด้วย
เดี๋ยวจี้มันตัวแตก
วีประตูพังไม่พอเดี๋ยวเตียงถล่มลงมาข้างล่างทำไง
คือห้องข้างล่างงงนะเอ้า
ห้องข้างล่างกำลังนอนเลย
คือนอนอยู่แล้วเงยหน้าเอ้า
ลงไปย่า
มาไงเนี่ย
แล้วเราตั้งท่าอย่างเงี้ยย่า ติ๊งตอง
เทเลทับจี้ โห ก็ว่าไปหอเราแข็งแรงโหกระโดดแค่นี้มันไม่หักหรอก
มันมันไม่หักหรอกมันถล่ม
มันถล่มไปชั้นหนึ่งเลย
เฮ้ยฉันอะไรนะ
ชั้นหนึ่ง
ไม่เนิน
มันมันอบูริจี้สำเนียงเนอหนูอะทุกคน
อะไรฉันน่ะฉันเคยบอกในไลฟ์ว่าฉันน่ะอยากได้
จริงเหรอ
มันเท่เธอคิดดูดิ
จริงเหรอ ไม่เห็นชมฉัน ไม่เห็นเคยชมเท่บ้างเลย
ภาษาโคราชเลยภาษาโคราช
พูดไม่ได้แล้ว ให้มันมาตั้งใจพูดพูดไม่ได้ เฮ้ยสี่นาทีแล้วทุกคน มันถึงเวลาที่สมควรแล้วทุกคน มันถึงเวลาที่เราไปเติบโต
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.